เดือนเดือนหน้าใกล้จะ ยี่สิบเอ็ด แล้วค่ะ ใช่ก็รู้สึกว่าจริงๆชุดนั้นมันไม่ได้แบบว่า หนูว่าไม่ได้ดูโตไปนะหรือเปล่า แต่ว่าก็เลือกเลือกชุดนั้นเพราะว่าข้างหน้ามันเรียบร้อยดีค่ะ ส่วนข้างหลังก็คือมีลูกเล่นหนูรู้สึกว่าเออทำให้เราดูแบบมีอะไรมากขึ้นค่ะ ใช่
ทำไมช่วงนี้เรารู้สึกว่าเหมือนเราดูโตขึ้นมากกว่าเดิมแบบแต่ใช่เรารู้สึกว่าเราเหมือนเราแบบแซ่บแซ่บมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่
จริงเหรอคะ หรอ ไม่รู้เลยค่ะพี่ อาจจะเพราะอ๋อกินเผ็ดไปแล้ว
อ่า
ใช่ ช่วงนี้กินเอ่อน้ำพริกไข่เจียวกับน้ำพริกเยอะค่ะ เกี่ยวไหม เกี่ยว เกี่ยวแหละ ก็เลยอาจจะดูโตขึ้น ทานอะไรได้หลากหลาย
แบบนี้คุณพ่อแอบแอบแบบแอบเป็นห่วงไหมคะ
ไม่เลยค่ะ เขาก็จะส่งมาแบบเจ๋งมากลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่งมาเจ๋งมากลูก เก่งมากลูกอย่างเงี้ยค่ะ ก็พ่อก็เป็นกำลังใจให้ตลอดค่ะ
ก่อนลงรูปอะไรเงี้ยเราต้องให้คุณพ่ออัพสแกนก่อนนะคะ
ไม่ให้ไม่ได้ให้ดูเลยค่ะ ปกติแบบหนูจะให้แม่ดูใช่
อ่า
เพราะว่าแม่ก็จะเป็นคนถ่ายให้ ใช่ค่ะ ส่วนส่วนใหญ่แม่ก็จะเป็นคนถ่ายให้ แล้วก็แม่ก็จะช่วยเป็นสไตลิสต์ด้วย เลือกชุดให้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ใช่แม่ก็มีส่วนแบบงานไหนที่ไม่มีพี่สไตลิสต์เลือกให้แม่ก็จะช่วยแอลลี่ดูว่าแบบเอออันไหนจะเข้ากับแอลลี่มากที่สุดเงี้ยค่ะ
เรียกว่าก็ผ่านการสแกนของแม่
ใช่ผ่านผ่านการสแกนมาแล้วค่ะ หนูก็เขินๆหนูก็ไม่ค่อยกล้าจริงๆในชีวิตประจำวันก็แต่งตัวแบบเสื้อยืดกางเกงยีนเหมือนเดิมค่ะ